สวัสดีครับพี่น้องสู่ทุกคนครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาลำไห้ดำหน้าครับผม เดี๋ยวผมใหญ่บึงวัดกะนะครับนี่เป็นแบบนี้ครับ อันนี้ผมตกใส่ถาดนะครับ เอาไปตรงตกไก่เมื่อครับเจียกดำด้วยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีดำกันได้ครับ นี่ครับมาเลยครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเปิดก่อนครับ โอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เอากระดาษมือไปด้วยครับ ดำหน้าคนเดียวครับพี่น้อง ทางทุ่งไฮทุ่งหน้าครับบรรยากาศดีครับ ลมไปบ่อยครับฝนกับบตก นะครับ ตกแต่ครับมันเศร้าแล้วนะครับ ทำแบบนี้นะครับ จีบไปเลยครับจีบแบบนี้ บ่ต้องดำทีครับดำห่างๆเลย ครับ ไปเรื่อยๆครับ อยู่บ้านนอกเนาะอยู่อีสานเนาะแบบนี้นะครับ ตรงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับผม บรรยากาศแบบสบายสบายครับ เสียรำเลยนะครับผม แบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมไป เนี่ยเอา แป๊บเดียวครับห้ามหน้า ไปเลยสบายสบายครับ จะหาเงินทองไปแทนแทน เห็นไหมครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะตั้งสีมาไทย รีวิวให้เบิ่งครับว่าเป็นอะไรนะครับไม่ได้ห้าลำหน้าเดียวนะครับ มื้อนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ